สองสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เหรียญ MEME เนี่ยเกิดจุดกลับตัวและเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการกลับตัวของเหรียญ MEME ต่างๆ มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงสองสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยถึงจุดกลับตัวนั่นเอง นะครับ ก็เราจะว่ากันคร่าวๆนะครับว่าสองสาเหตุนี้หลักนี้มาจากอะไรนะครับ และทำให้เป็นการส่งสัญญาณว่าเหรียญ MEME จะถึงจุดกลับตัวและไปถึงจุดสูงสุดด้วยเช่นกัน มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็มีทั้งหมดประมาณสองข่าวนะครับ เราจะมาย่อยข่าวให้ฟังแล้วกันนะครับ ข่าวแรกนะครับ เนื่องจากเงินเฟ้อในโซนของยุโรป ฝรั่งเศสกับสเปนนะครับ สเปนเนี่ยเขาทำการสำรวจนะครับว่ามีการพบเงินเฟ้อประมาณ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็สูงสุดในรอบประมาณ สี่สิบ ปีเนาะ ตั้งแต่ประมาณ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ก็ สูงที่สุดในประวัติการเลยนะครับ การสูงแบบนี้ มันเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าสงครามเนาะ เรื่องก๊าซนะครับ พลังงาน อาหารนะครับ ต่างๆทำให้ โซนทางยุโรปเนี่ย เกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ เหรียญ MEME เนี่ยถูกเจาะตลาดใน ในโซนของของยุโรปเนี่ยหลาย section หลายการตลาดด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ Binace นะครับ ที่มีออกบัตรเดบิตและบัตรเครดิตนะครับ ที่เป็นเงินสกุลยูโรโดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากว่า ใน Binace เนี่ยเขาจะเจาะเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ แล้วเขารู้แล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำลายไอ้เงิน fiat นะที่เป็นเงินยูโรนะครับ โดยเฉพาะเงินยูโรก่อน แล้วก็กลุ่มที่สองคือเงินปอนด์ ปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษนะครับ เขาก็เลย เห็นแล้วว่าณตอนนี้ คือเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเป็นสาเหตุหลักนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มจากสเปนกับฝรั่งเศสเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลยทำให้ทางชิบะเนี่ยเจาะในโซนของยุโรป กระดานเอสโตเนียนะครับ ก็มีการเจาะไปแล้ว นะครับ แล้วก็กระดานอื่นๆเนี่ยก็ต้องดูต่อไปนะครับ รวมถึงโรบินฮูดเนี่ยเข้ามาซื้อกิจการกระดานเทรดอันหนึ่งในอังกฤษนะครับ เพื่อจะทำการ ขยายนะครับแฟรนไชส์ของตัวเอง และเพิ่มการตลาดของชิบะด้วยนะครับ เห็นไหมชิบะต่างๆอ่ะมีเหรียญไหนอีกนะครับ ที่เจาะทางด้านยุโรปนั่นก็คือ FLOKI นะครับ วันนี้ FLOKI ก็พุ่งแรงนะนะครับ พุ่งตามตามชิบะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พุ่ง เท่ากับชิบะก็ตามนะครับ เนื่องจาก FLOKI เนี่ยก็ได้เจาะในประเทศอังกฤษเนาะติดป้ายนะครับ แล้วก็ทำพวกโปรเจกต์เกี่ยวกับฟุตบอล เป็นสปอนเซอร์ให้กับ ฟุตบอลนะครับในสเปนด้วยนะครับในอิตาลีเนาะนาโตนานานาตาลีนะครับ นาโปลีนะนะครับนาโปลีแล้วก็ไปทางสวิตนะครับสวีเดนนะครับหลายที่เลยนะครับแต่ก็มีบางประเทศที่โดนแบนบ้างนะครับแต่จุดหลักๆของ FLOKI เขาก็พยายามเจาะไปที่ยุโรปนะครับรวมถึง แพลตฟอร์มการชำระเงินอย่าง Now Payment นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มการชำระเงิน solution ต่างๆที่เกี่ยวกับการชำระเงินน่ะ FLOKI กับชิบะแล้ว Baby Doge เนี่ยก็ มีการทำนะครับตรงนี้มากขึ้นด้วยนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงแต่ FLOKI รู้สึกว่าเริ่มแล้วนะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลที่ ที่อยู่ในโซนของยูโรนะแล้วก็ในทางยุโรปนะครับแต่ชิบะเนี่ยทำไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เจาะสามารถเจาะเข้าใน ในประเทศทางยุโรปได้นะครับก็ต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยนะครับแต่เชื่อว่า สเปนกับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยของในยุโรปเนี่ยกำลังปะทุนะครับ และอย่างที่สองนะครับคือจอร์จโซรอสนะครับในในวันนี้นะครับจอร์จโซรอสไปเกี่ยวอะไรด้วยนะครับกับ กับอ่า MEME นะครับจอร์จโซรอสเนี่ยจริงๆก็มีข่าวนะครับทางอ้อมกับ Baby Doge เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องของโซรอส Fund นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วแต่ว่า แนวโน้มเนี่ยก็น่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับเกี่ยวกับพวก เทคโนโลยีเกี่ยวกับ DApp ต่างๆอันนี้เป็นแค่ข่าวแบบยังไม่มีการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโซลอสเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันต้องเกี่ยวบ้างนะครับ อันนี้เรื่องของ Baby Doge นะครับ แล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนื่องจาก Twitter ดีลนะครับที่อีลอน มัสก์ได้ทำไว้กับ Twitter อีลอน มัสก์อยากซื้อในราคาหนึ่งนะครับที่ถูกกว่า นะ โดยผมไม่ต้องบอกตัวเลขนะซื้อในราคาที่ถูกกว่าโดยให้เงื่อนไขนะครับว่า ถ้า Twitter โปร่งใสจริงๆอ่ะ ต้องเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของอ่า สแปมนะครับหรือว่าสแกม นะครับแล้วก็ อ่าพวกหลอกลวง ไอ ดี ปลอมพวกเนี้ย นะครับ เป็นการรายงานที่ถูกต้องนะครับอีลอน มัสก์บอกว่าไอ้พวกบัญชีปลอมพวกสแกมพวกเนี้ย มีอัตรานะครับเฉลี่ยคือประมาณ สามสิบ ถึง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตรวจพบใน Twitter แต่ทาง ซี อี โอ ของ Twitter บอกว่าเอ้ย ไอ้ Twitter ของเขาโปร่งใสนะครับพวกอะไรสแกมพวกนี้ไม่มีหรอก มีแค่ประมาณแค่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ เอาข้อมูลมาให้อีลอน มัสก์ดูตามเงื่อนไขนี้ แต่ปัญหาคือว่าเรื่องนี้มันคาราคาซังกันมานานนะครับแล้วก็ทำให้ ทำให้มันยืดเยื้อไปหลายเดือนเลยนะครับ เรื่องของการที่เซกเนี่ย จะยอมให้อีลอน มัสก์เนี่ยซื้อ Twitter นะครับ ตามที่เขาตกลงหรือเปล่า ที่ราคาไหน ซึ่งเราก็รู้นะครับว่าเบื้องหลังของเซกยังไงก็เป็น เป็น อ่าเขาว่าเบี้ยนะครับ หรือหมากอันนึงของ นักการเงินนะครับ แล้วก็นักกฎหมายทางการเงินด้วย นะครับ หรือว่าเจ้าสัวนั่นเอง นะ ก็ยื้อกันไปอยู่นะครับ ผลปรากฏว่าอีลอน มัสก์ต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งข่าวนี้มีมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วว่าอีลอน มัสก์อาจจะต้องขาย Twitter นะครับ หุ้นของ Twitter นะครับ ออกมาบางส่วนเพื่อจะทำการ กลับเข้ามาซื้อใน Twitter ผลปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ ก็ยาวมาถึง วัน ที่ สิบห้า สิงหาคม สิบสี่ สิงหาคม ผลปรากฏว่า อีลอน มัสก์ประกาศขายหุ้น Twitter เสร็จ จอร์จ โซรอสเข้ามาซื้อหุ้น Twitter ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าประมาณนี้ แต่มันก็เป็นไปได้นะครับ ที่ เรื่องนี้ มันต้องมีความ มันต้องมีการเมืองกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ ดังนั้น เราก็เห็นแล้วว่า อีลอน มัสก์ก็ต้องขาย Twitter เอ่อ ต้องขายหุ้น Tesla ออกไปเพื่อมาซื้อ Twitter ในราคาหนึ่งนะครับ ที่ทาง เซก กับ ซี อี โอ ของ Twitter ได้ตกลงเอาไว้ นะครับ กลายเป็นเรื่องยืดยาวนะครับ แล้วอีลอน มัสก์ ก็ ต้องขายหุ้นไป แล้วคนที่เข้ามาช้อนก็คือจอร์จ โซรอสนั่นเอง จริงๆ จอร์จ โซรอสนะครับ มีการซื้อหุ้นอยู่ สาม กลุ่มเป็นพวกสายเทคด้วยกัน หนึ่ง นะครับ คือเรื่องของ อ่า Google Amazon นะครับ แล้วก็ Tesla นะครับ ซึ่ง หุ้นเหล่านี้ นะครับ ก็มีคน รอช้อนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเขารอดูสัญญาณ นะครับ ว่า เฮ้ย จุดไหนเนี่ยจะเป็นจุดที่ ที่นักลงทุนเนี่ย จะกลับเข้ามาช้อนซื้อนะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่พอที่ จะบ่งบอกสัญญาณว่าอันเนี้ยคือจุดกลับตัวแล้วยัง หรือว่าเป็นจุดกลับตัวที่จะไปถึงจุดสูงสุดของตลาดคริปโตก่อนเกิดฟองสบู่ นะครับ ดังนั้นข้อมูลเนี่ยก็น่าสนใจ นักวิเคราะห์หลายคนก็มีการแยกเอาไว้สองประเภทด้วยกันนะครับ ว่าจุดกลับตัวเนี่ยสิ่งที่คุณต้องดูนะครับ คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องนโยบายของเฟด นะครับ เฟดมีการ จะลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปหรือไม่ ถ้าเริ่มมีการ ไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ อันเนี้ยเป็นสัญญาณของการกลับตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดใครไปรอสัญญาณตรงนั้นน่ะ คุณได้ซื้อของแพงแน่ ตกรถแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณทำตามเงื่อนไขหรือกูรูได้แบ่งเอาไว้อย่างนั้น นะครับ เขาก็บอกเหมือนกันว่าความเสี่ยงจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณจะซื้อตอนนี้ คือนโยบายของเฟดแหละจะไม่ยอมให้ตลาดนะครับ พวกหุ้น ทองคำ คริปโต โตได้อย่างเต็มที่ เนี่ยมันคืออย่างแรกนะครับ และอย่างที่สองนะครับ คือเป็นสัญญาณจากจุดต่ำสุดของราคาของเหรียญ ตัวนั้นๆนะครับ ในกลุ่มประเภทสินทรัพย์นั้นๆ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าต้องดูว่าเหรียญนั้นถึงจุดต่ำสุดหรือยัง นะครับ เราเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเหรียญนะมันค่อยๆมีการไล่ลำดับขึ้นมาจากจุดต่ำสุดในเดือนประมาณพฤษภาคม ถึงประมาณมิถุนากรกฎาใช่ไหมครับ จุดต่ำสุดคือเดือนพฤษภาคม เอาตัวอย่างอย่างเช่นเดือนพฤษภาคม Baby Doge เนี่ยลงไปถึง ศูนย์เก้า ตัว ชิบะลงไปถึง ศูนย์ห้า ตัว FLOKI จาก ศูนย์สาม ตัวลงมา ศูนย์ห้า ตัว แทบจะเรียกได้ว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยเฉพาะ FLOKI นะ รวมถึงชิบะมีการลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Baby Doge ก็เหมือนกัน ดังนั้นเราเห็นแล้วว่า ตั้งแต่ Ethereum มันเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ราคาเหรียญต่างๆเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวมาอยู่ในระดับราคาหนึ่ง ทำให้เราเห็นบางส่วนแล้วว่า ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุด ตามการคาดเดาของพวกเรานะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์นะครับ ก็คิดว่าเนี่ยคือจุดต่ำสุดแล้ว รวมถึงผมด้วย ผมก็คิดว่าเนี่ยคือจุดต่ำสุดแล้ว และชิบะไล่มาได้ถึงขนาดนี้ ถึงแม้ว่าในอนาคตนะ อาจจะมีการโดนทำลายราคา แล้วทำให้ราคาต่ำลงไปบ้าง แต่ ศูนย์ห้า ตัวนี่คือจุดที่ต่ำที่สุดแล้ว เราควรจะเข้าไปช้อนบ้างนะครับ เราค่อยๆเอาเงินทีละส่วนไล่ เหรียญตัวนั้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จนทำให้มันมีมูลค่า มาก พอนะครับ ที่จะทำให้คุ้มกับพอร์ตการลงทุนของเรา เห็นไหมครับ เหรียญต่างๆเริ่มมีการฟื้นตัว รวมถึงปัจจัยแรกนะครับ เรื่องของ ที่เราต้องรอนโยบายของเศรษฐกิจนะครับ ของสหรัฐเนี่ย จะมีการ ลดความเข้มงวดนะครับ ทางด้าน ดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อเมื่อไหร่ นะครับ เราก็ต้องดูกันตรงนี้ แต่เอาละนะครับ สถานการณ์บางทีอ่ะ มัน มันก็บอกได้แค่เป็นปัจจัยเนาะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเซนส์นะครับ และการตัดสินใจบางอย่าง ใช้ แค่จังหวะตรงนั้น บอกสถานการณ์ตรงนี้ แล้วตัวตัดสินว่าเราควรจะเข้าไปซื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้ เราก็ต้องตัดสินใจกันอีกทีว่า ทิศทางของของเหรียญที่เรารู้จักเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมนะครับ คุณก็ต้องศึกษาข้อมูลเอาเอง อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้เราเห็นแล้วว่า ตลาดคริปโตนะครับกำลังที่จะเริ่มกลับมา เนื่องจาก The Merge นะครับเป็นสัญญาณแรก สอง คือสัญญาณของอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง เฟดจะ ลดนโยบายหรือความเข้มงวดในการขึ้น เงินอ่าเขาเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับ แล้ว ควบคุมเงินเฟ้อนะ นะครับ จะเมื่อไหร่ จะเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณเก็บตอนนั้นคุณคงเก็บไม่ทันแหละ นะครับ คุณต้องตัดสินใจเอาเองว่าเหรียญตอนนี้ ต่ำที่สุด อย่างที่ราคามันเป็นหรือยังนะครับ ข้อมูลมีประมาณนี้ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมมีกลุ่มทั้งชิบะ Baby Doge นะครับ Dogecoin นะครับ แล้วก็ FLOKI ด้วย ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า meme coin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน